สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีครอบครัว Cryptohead ของเรานะคะ รวมถึง เอฟ ซี ของ Cryptohead ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเอมกับเจมนะคะ ก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับการอัปเดตข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับเหรียญเจมแต่ละเหรียญของครอบครัวของเรานะคะ ที่โค้ชเป็นคนไปสรรหาทีมงานเป็นคนไปสรรหาเหรียญเจมต่างๆมาให้นะคะ ก็คือเหรียญเจมคือเหรียญอะไรเนาะก็คือเป็นเหรียญที่มีอนาคตไกลนะคะ เป็นเหรียญที่เหมือนเป็นเพชรนะคะ มีอนาคต แล้วก็มีการเติบโตที่ที่ดีนะคะ เพราะด้วยพื้นฐานโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ก็คืออันเนี้ยโค้ชและทีมงานนะคะ ไปสรรหามาให้แบบจัดเต็มมากเลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข่าวสารในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมารวมถึงราคานะคะ ก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Cryptohead ของเราด้วยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวอันนี้เอ็มจะรวบรวมข่าวสารวันนี้บอก spoil ไว้นิดนึงแล้วกัน ก็คือมีสามเหรียญหลักๆนะคะ สามเหรียญที่ตอนนี้ อ่าเขาเรียกว่า ติดชาร์ตกระแสลมบนมากเลยนะคะ คือไปทางไหนเนี่ยต้องมีแต่คนพูดถึงสามเหรียญนี้แน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I
โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาเข้าเหรียญเจมเหรียญแรกของเราเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ไม่พูดถึงเหรียญเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเหรียญนี้น้องเขาเป็นน้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งทุกๆเหรียญมากเลยนะคะ ก็คือว่า เป็นตัวของน้องราคาของเรานั่นเองนะคะ ก็คือน้องคนนี้ตอนนี้นะคะ ราคาพุ่งไปจนถึงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วนะคะ ก็คือใครได้เข้าตั้งแต่ต้นต้นสายนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ กับ หลายๆเด้งที่ราคาขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเข้าช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะคะ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยค่ะ ก็คือกราฟเขาอะขึ้นแบบขึ้นมาตลอดแล้วก็ขึ้นชันด้วยนะคะ เนื่องจากว่า ทางเดฟอะค่ะ เขามีการอัปเดตอะไรต่างๆตลอดเวลานะคะ แล้วก็โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ แล้วก็ ล่าสุดนี้รู้สึกเหมือนเขาจะไปสร้างอยู่กลางอยู่ใกล้ๆกับอ่า SpaceX เนาะ มันก็เลยทำให้ราคาแบบโหวิ่งวิ่งแบบวิ่งกระฉูดไปเลยนะคะ ก็คือ ตามกราฟนี้เลยนะคะ วันนี้วันนี้น้องเขาก็ทำ all time high ใหม่อีกแล้วนะคะ ในวันนี้ก็ยินดีกับทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านที่ถือราคาของเราไว้ด้วยนะคะ แบบเป็นของเราไปเลยนะคะ <laughs> ก็ยินดีกับอ่าอนาคตเศรษฐีคริปโตทั้งหลายนะคะ แล้วก็ว่าที่เศรษฐีคริปโตทั้งหลายเลยนะคะ อันนี้ขออนุญาตยืมคำมาจากช่องของพี่บอลนะ ชอบมากเลยค่ะ คำนี้ก็คืออนาคตเศรษฐีนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวอันนี้เรามาดูกันนะคะว่าน้องมีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็อันนี้ เริ่มแรกเลยนะคะ เอ็มจะ พอดีเอ็มเปิดมาใน CoinMarketCap แล้วเห็นโปรเจกต์เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งของ RACA ของเราพอดีนะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่ CoinMarketCap ก่อนเนาะ เข้ามาพร้อมๆกันเลยก็ได้ค่ะ จะได้ทำไปพร้อมๆกันเนาะ ทีนี้ เลื่อนลงมาค่ะ ตรงกราฟเนี่ยเขาก็จะมีบอกในส่วนของราคาเนาะ ทีนี้ตรงขวามือของเราค่ะ เห็นเห็นอะไรไหมเอ่ย ก็จะมีตัวนี้นะคะ เขากำลังแจก AirDrop อยู่นะคะ ก็คือ RACA X บี เอส ซี Metamon นะคะ ก็คืออันนี้เขากำลังอยู่ในกิจกรรมการแจก AirDrop นะคะ ก็คือให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาทำกิจกรรมได้นะ มีการแจก AirDrop ดูว่าใครจะได้ AirDrop ตัวของ RACA ไปนะคะ เดี๋ยวเอ็มก็จบคลิปก็จะเข้าไปทำเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้มาบอกว่าวิธีขั้นตอนการทำนะคะ ทำยังไงบ้างเนาะ ทุกคนอย่ากดลิงก์จาก Google หรืออย่ากดลิงก์จากที่ใครส่งมานะคะ ให้เข้ามาที่ CoinMarketCap แล้วก็เข้ามากดตรงนี้เองเลยเนาะ ก็คือกดที่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เขาก็จะมี กิจกรรมต่างๆให้ทำนะคะ ก็คืออย่างเช่น ไม่ใช่อย่างเช่น <laughs> ต้องทำทุกอันให้ครบนะคะ ก็คือ add radiocaca to watch list เอาไว้นะคะ แล้วก็ follow CoinMarketCap Twitter ของเขานะคะ follow radiocaca เอ็น เอส จี ที่เป็น Twitter ของเขานะคะ follow Binance Chain Tweet นะคะ follow CoinMarketCap Facebook นะคะ ก็คือ แล้วก็ ต่างๆ ต่างๆที่เขาให้ follow ให้เขาที่เขาให้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ มีจอย Telegram ของ อ่า CoinMarketCap นะคะ ของ radiocaca นะคะ แล้วก็ retweet นะคะ โพสต์นี้ไปนะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจว่า เฮ้ย แล้วฉันจะไปทำยังไงนะ ก็คือเรากดเข้ามาตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเด้งเข้ามาให้เลย อ่ะ นี่เราก็ติดตามแล้ว เห็นไหมคะ ก็คือให้เรามากดติดตามตรงนี้ได้เลย พอเรากดติดตามเสร็จนะคะ ตรงหน้าตรงนี้มันก็จะเด้ง เด้งว่าเราทำเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้เดี๋ยวเอ็มไม่แน่ใจเกี่ยวกับ iPad เนาะ เดี๋ยวเอ็มลองไปทำในคอมดูทีนึงนะคะ ก็กดเข้าไปอะค่ะ เขาก็จะมีบอกว่า เออ ลิงก์ไปให้เรานะคะ ว่าเราจะเข้าไปสู่กลุ่มไหนอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ก็จะเป็นตามนี้ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็คืออันนี้เขาก็จะมาให้ใส่ รายละเอียดของการรับ อ่า AirDrop นะคะ ก็คือ Binance Smart Chain Wallet ไอ ดี ไอ Address นะคะ อันนี้เอา address ของเรานะคะ มาใส่ในนี้ แต่ถ้าแนะนำจริงๆอะค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนพวกพวกการรับ AirDrop อะไรพวกนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนแยกกระเป๋าไว้นิดนึงว่ากระเป๋าเนี้ยสำหรับการรับ AirDrop โดยตรง ไปเลย เราก็จะไม่เกี่ยวกับการเทรด จะไม่เกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของเรา หรือว่าจะไม่เกี่ยวกับอะไรเลยอะค่ะ เหมือนทำกระเป๋าต่างหากแยกมาเพื่อมาเพื่อรับ AirDrop โดยตรงนะคะ เพราะว่า มัน ก็สุ่มเสี่ยงกับการโดนโดนแฮ็กหรือโดนแบบ โดนโดนล้วงความลับหรืออะไรได้ค่ะ อันนี้เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็อันนี้เขาก็ให้ใส่ Twitter นะคะ ใส่ Facebook นะคะ ใส่ชื่อ Telegram นะคะ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เรารีทวิตไปนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มากด Join AirDrop ทีนี้เราก็จะได้เข้าร่วมการรับ AirDrop แล้ว ดูซิว่าจะเป็น AirDrop เงินแสนเงินล้านกับเขาได้หรือเปล่านะคะ <laughs> อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนลองมาทำเล่นๆกันนะคะ อย่าไปหวังอะไรมากเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอนาคตน้องเขามูลจริงๆอะค่ะ AirDrop อันนี้เราก็ถือว่าเราได้อานิสงส์ไปด้วยเนาะ อืม ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือ มีอีกหนึ่งฟังก์ชันใน CoinMarketCap ที่อยากจะให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อบางคนแบบ อ่า ไม่รู้ว่าต่อหนึ่งหน่วยต่อหนึ่งบาทหรือต่ออะไรเงี้ยค่ะ มันเขาเรียกว่าต่อหนึ่งเหรียญเนี่ยมันจะเป็นกี่บาทของไทยหรือว่าจะเป็นของกี่บาทของ ยู เอส เวลาแบบบางทีมันแบบเปลี่ยนเยอะเงี้ยใช่ไหมคะว่าเอออะไรเงี้ยเราก็เข้ามาตรงดูตรงนี้ได้เลยค่ะ convert ตรงนี้ได้เลยว่า โอเค Radio Caca ของเรานะคะอ่ะสมมุติว่าเราอยากรู้ว่า สักพันหนึ่งอ่ะสามสิบเหรียญเนาะสามสิบเหรียญจะเป็นกี่ Radio Caca นะคะอ่ะนี่เขาก็จะแปลงสวิตช์กลับมาให้เลยว่าโอเคประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะราคาณปัจจุบันนะคะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆใน CoinMarketCap นะคะว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยเหรียญถ้าเราจะซื้อสัก อ่าพันหนึ่งสามพันห้าหมื่นแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากรู้ว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถมากดตรงนี้ดูได้เลยเนาะโอเค อ่ะต่อมานะคะเราก็ไปดูในส่วนของข่าวนะคะว่าตอนนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นข่าวของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็จะมีในเรื่องของการอัปเดตในส่วนของเกมต่างๆนะคะก็คือ อ่าราคาราคาของเราอะค่ะเขามีการอัปเดตเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับเมตามอนเกี่ยวกับการเปิดกล่องเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆมากมายเลยนะอัปเดตทุกวันเนี่ยอันเนี้ย สังเกตเลยเพิ่งจะห้าชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็คืออัปเดตในส่วนของ เอ็น เอฟ ที เนาะแล้วก็อันนี้ล่าสุดหนึ่งวันที่ผ่านมานะคะก็คือมีการ burn เหรียญราคาของเรานะคะไปอยู่ที่ สามร้อยล้านเหรียญนะคะก็คืออันนี้ได้มีการ burn ไปแล้วนะถ้าเกิดใครต้องการที่จะเช็คว่าเฮ้ยอันเนี้ยเขาทำขึ้นมาหลอกเราไหมหรือว่าเขาแค่บอกเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเข้าไป pre-check ได้ตรงนี้ได้เลยนะคะว่าเขามีการมีกิจกรรมหรือมีการเผาเหรียญจริงๆหรือไม่นะคะ โอเค อันนี้ก็คือเขาก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะเวลามีแบบเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที เกี่ยวกับการเปิดกล่องเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์ต่างๆของราคานะคะเขาก็จะมาอัปเดตอยู่ในทวิตนี้ตลอดเวลาเลยนะคะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่มีการอัปเดตบ่อยมากดีมากค่ะแล้วก็อันนี้ขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็คือ อ่าของ RACA ของเรานะคะ ได้เป็น number one ใน บี เอส ซี Community นะคะ เอ็ม วี บี โปรแกรมนะคะ ของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ในวันที่ สิบสอง อ่า สิบ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ มีการอัปเดตว่าได้ขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วนะคะ ของ วีคนี้เนาะ แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์สำคัญก็คือ อ่า Weekly Spotlight on Binance Smart Chain นะคะ ก็คือโปรเจกต์ประจำสัปดาห์นี้ก็คือเป็นของ Radio Caca ของเรานั่นเองค่ะ เย่ยินดีด้วยนะคะ กับคนที่ถือ Radio Caca ของเราไว้อยู่นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเข้าหรือว่า เอ้ย ดูแล้วโปรเจกต์มันดีนะ โปรเจกต์มันยังไปได้อีกไกล ก็ส่วนใครที่ อ่ากำลังมองหาจุดเข้านะคะ ก็ใจเย็นๆสักนิดนึงเนาะ ให้น้องเขาลอง ตอนนี้น้องเขาแบบ กำลังแรงมาก <laughs> เออ ก็คือแบบว่ามัน moon มากนะคะ ก็อย่าพยายาม FOMO เข้าตอนที่มันเขียวๆ หรือตอนที่มันพุ่งมากๆค่ะ ให้เราให้เราดูแบบ อ่า อาร์ อาร์ ของเราด้วยนะคะ ก็คือว่า Risk Reward Return ของเรานะคะ ว่าความเสี่ยงที่เราจะได้รับ กับกำไรที่เราได้รับขาดทุนเนี่ยมันคุ้มทุนไหมตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอ่าเวลาที่เข้าใจค่ะว่าเรากลัวตกรถ เรากลัวว่าเราจะไม่มีตามเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้เข้าใจถ้าคันไม้คันมืออยากจะเข้าจริงๆ ก็เข้าไปไม้บางๆพอนะคะ แบบ ไปแบบสิบเหรียญยี่สิบเหรียญหรืออ่ะสิบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตของเราแล้วแต่คนแล้วแต่ท่านนะคะท่านนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารอได้ก็อยากให้รอนิดนึงเพราะว่าน้องเขาอาจจะมีการพักตัวลงมาบ้างนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นไปสูงมากเนาะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะซื้อตัวของเหรียญ Radio Caca นะคะ ตอนนี้ก็มีใน Exchange ก็จะมีของ เกต ไอ โอ นะคะ แล้วก็ M เอ็ม เด็กซ์ เนาะ M เอ็ม อี เอ็กซ์ ซี อะค่ะ ไม่แน่ใจว่าเอาถูกไหม แล้วก็ L Bank นะคะ แล้วก็ Coin อี เอ็กซ์ นะคะ อันนี้ก็เราก็สามารถไปซื้อไปลองไล่ซื้อใน อ่า Exchange ต่างๆก็ได้นะคะ แต่ส่วนใครที่ไม่ได้อยากซื้อใน Exchange หรือว่าสามารถมีความสามารถที่จะ swap ด้านนอกนะคะ ในก็สามารถ swap ได้ก็คือ Pancake Uniswap นะคะ แล้วก็ต่างๆมากมายในนี้เลยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็คือวันนี้เพิ่มมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นอะไรที่ขึ้นมารุนแรงมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ใจเย็นเนาะ แล้วก็ลองดูราคา แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ก็คือมูลกันแล้ว มูลกันอีก มูลกันแล้ว มูลกันอีกนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของเหรียญ Radio Caca นะคะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะไม่ไม่อัปเดตน้องแล้ว เพราะว่าอัปเดตน้องทุกสัปดาห์เลย แต่ทีเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบน้องเขามาแรงมากจริงๆ ก็คือโอเค ต้องพูดแหละว่า เอ้ย มันมีกิจกรรมอะไร ราคาไปยังไงแล้ว ไปเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ อ่า ตอนนี้มีการอัปเดตอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อัปเดตให้เบื้องต้นในส่วนของ Radio Caca นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีเทคนิคหรือว่าใครที่มีแบบว่าจุดเขาเรียกว่าแนวรับแนวต้านตรงไหนนะคะ แนะนำเพื่อนก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะคะ ว่า อ่า จุดที่ดีที่สุดสำหรับเป็นแนวรับ แนวรับแรก แนวรับสอง แนวรับสามนะคะ เป็นแนวรับไหนเนาะ ก็ อ่ามาช่วยๆกันค่ะ เป็นชุมชนที่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ ก็ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ส่วนเหรียญต่อมานะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ กระแสของ Metaverse กำลังมานะคะ ก็จะเป็นในกระแสของพวกเหรียญเกมเหรียญ Metaverse นะคะ ก็อย่างที่ดังๆเลยก็จะเป็นที่ตอนนี้ราคาแบบโหพุ่งกระฉูดนะคะ ก็จะเป็นมานะ มานะ มานาสักอย่างนะคะ แล้วก็จะเป็นเหรียญแซนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ส่วนเหรียญเจมที่เราถือกันอยู่นะคะ ก็จะมีในส่วนของราคาเนาะ แล้วก็ในส่วนของเหรียญลากาล่าด้วยนะคะ ก็คือน้องเขาก็เป็นพี่ใหญ่ไปแล้ว มูลไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็คือใครที่ได้ราคาในส่วนของตอนที่โค้ดบอกนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ไปไม่รู้กี่เด้งแล้วเนาะ ก่อนที่จะเข้า Binance เนาะ ก็คือพอราคาเข้า Binance ปุ๊บราคาน้องก็วิ่งแบบวิ่งหูดับตับไหม้เลยนะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะ ตัวกาล่าของเรานะคะ ตอนนี้ปัจจุบันราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ ก็วันนี้ราคา drop ลงมานิดหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นการให้น้องเขาได้พักผ่อนเนาะ <laughs> ให้เหรียญเขาได้พักบ้างนะคะ ว่า เออ มัน มันต้องมีการพักฐาน มีการย่อกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เวลาที่เราเข้าเหรียญพวกนี้ค่ะ ก็อย่า panic เนาะ อย่าตกใจ เราต้องดูว่าทุนเราอยู่ที่ตรงไหนนะคะ ว่า เออ ทุนเราโอเคไหม ทุนเราสูง ทุนเราต่ำ เราถือระยะยาวระยะสั้นนะคะ ก็ต้องมาดูตรงนี้กันอีกทีเนาะ ก็อันนี้ค่ะ เป็นราคาเป็นกราฟของเขานะคะ ก็คือเห็นไหม ช่วงที่เข้าไปนั้นก็คือกราฟแบบ ขึ้นจรวดไปเลยนะคะ ก็คือตรงนี้เลย จ้ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็มีข่าวของ ของกาล่านะคะ ส่วน ส่วนใหญ่ตอนนี้กาล่าเขาก็จะอัปเดตเป็นส่วน เป็นส่วนของเกมเนาะ ก็จะมีเกม Town Star ไหนใครเล่นแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยว่า เอ้ย สนุกไหม แล้วก็มีใครได้ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นตัวถังน้ำนะ แท่งน้ำ แท่งน้ำอะค่ะ รู้สึกว่าราคาแบบไปไกลมากจากจุดเริ่มต้นนะคะ ก็ใครได้กำไรในส่วนนี้แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าเกมของกาล่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นเกม Play to Earn นะคะ Play to Earn ก็ช่วงนี้ก็เป็นกระแสฮิตเนาะ เพราะมันสามารถนำมา เขาเรียกว่า คนเล่นได้เงินกลับมานะคะ ก็ ระวังกันนิดนึง แล้วก็ดูด้วยนะคะ ว่า เออ ต้นทุนที่เราเข้าไปเนี่ย กับกำไรเนี่ย แล้วก็ระยะเวลา R เขาเรียกอะไร อาร์ โอ ไอ ไหมคะ ว่า เออ ระยะเวลาการคืนทุนของเราเนี่ย ช้าเร็ว แล้วก็เกมเป็น product เป็นแบบไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ลองสังเกตลองดูกันดีๆเนาะว่า โอเค เราเล่นแล้วเราได้ตังค์เราดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เกี่ยวของกาล่านะคะ ก็ตัวนี้เขาก็รู้สึกเหมือนอันเนี้ยเขาจะเป็น อ่า ไอตัวสไป Spider Tank เนาะ ก็คือมีการอัปเดตว่ามีออกมานะคะ แค่สิบ ไอตัวตัวเนี้ย เดี๋ยวนะ เอ็มขอหาแป๊บนึง ไอตัวไอตัวรถถังเนี่ยค่ะนะไอตัวเนี้ยเนี่ย ก็คือจะมีออกมาแค่สิบตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคาก็ตอนนี้ก็น่าจะไปแล้วนะคะ ก็คือใครเข้าได้แรกๆหรือว่าใครซื้อได้นะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะ ก็มีการทำกำไรแล้วก็อย่าลืม take profit บางส่วนนะคะ เพื่อถือกำไร อ่า เขาเรียกว่าตัดต้นทุนออกมานะคะ เราก็จะเล่นด้วยความสบายใจเนาะ เพราะถือว่าเราเอากำไรมารันในส่วนของตัวน้องกาล่านะคะ แล้วก็ ตัวกากาล่าเองนะคะ ก็จะมี เอ เอ็ม เอ บ่อยๆเนาะ อันนี้เขาก็เพิ่งจะ เอ เอ็ม เอ ในเรื่องของ node ไปนะคะ แล้วก็มีตัวของ Town Star มีการอัปเดตนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็มี พูดคุยกับ Dev Stream กันไปนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เนาะ ในเรื่องของ Town Star นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเอ็มเข้าไปดูหน้าเว็บให้ทีนะคะ ว่าเออมันมีเกมอะไรใหม่ๆมาบ้างแล้วนะ เอ็มเห็นมันมีเกมใหม่เยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้แบบ น่าเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่า เอ่อ ใครได้เล่นเกมอะไรแล้วก็อย่าลืมมาบอก ให้ฟังกันนะคะว่า เกมเป็นยังไงบ้าง เล่นสนุกไหม เป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมไปจอย Telegram เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่าลืมไปจอย Discord ของเขากันด้วยนะคะ เขาก็จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆเนาะว่าเออตอนนี้ไปถึงไหนแล้วทำอะไรบ้างนะคะ Town Star มีอะไรหรือว่ามีการกาล่าของเรามีการอัปเดตเกมอะไร อันนี้ไอ้ถังน้ำเนี่ยถังน้ำนะคะ <laughs> ใครได้เล่นแล้วก็มาบอกได้นะว่าเออเกมเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือ Spider Tank นะคะ ที่บอกไปเนาะที่มี แล้วก็อันนี้ก็เป็น Town Star นะคะ แล้วก็อันนี้มินล่าเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องเกม อ่ะ ก็ส่วนส่วนตัวนี้ที่เอ็มบอกคือที่เอ็มสนใจนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นยานอวกาศ น่าเล่นดีนะ โอ้โห ขายหมดไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ลองเข้ามาเข้ามาดูได้ค่ะว่าเออมันมีเกมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เกมไหนที่เราชอบหรือว่าเราอยากเราอยากดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ราคา node ถ้าเกิดใครเป็นสายขุดสายอะไรเงี้ยค่ะ ก็กาล่าเขาก็มี node ไว้สำหรับขุดเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับพวกขุดขุดบิตคอยน์ที่ใช้เครื่องขุดอะไรเงี้ย แต่อันนี้ใช้เป็น node ในการขุดเหรียญกาล่าแทนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่อง node เรื่องอะไรก็ลองเข้าไปศึกษาดูอีกทีนึงนะคะ เนี่ยในในหน้าเว็บเขาก็จะมีบอกนะคะว่าเกมอยู่ตัวนี้นะคะ ส่วน node ก็คือกดเข้าไปได้เลย อ่ะ node เป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ ซื้อยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็กดเข้าไปดูได้เลยเนาะ อันนี้เรามาดู Town Star กันดีกว่า เหมือน Town Star นะคะ ก็เขาจะ คนไทยเล่นเก่งมากเลยนะ <laughs> มีติดอันดับด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มหาข่าวเรื่องของการ rank ลำดับหรือว่าอะไรเงี้ยมาให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วของในเกมเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองเข้าไปเล่นดูเนาะ เพราะว่าเอ็มว่ามันน่าจะแบบ ก็เอาไปเล่นผ่อนคลายอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครมีงบก็ลองเข้าไปดูได้ว่าเล่นเกมยังไง เล่นอะไรยังไงนะคะ ลองเข้าไปดูให้ ดูหน้าจอให้ อ้าว นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตคร่าวๆของเหรียญ GALA นะคะ ก็คือตัวนี้น้อง GALA ของเรานะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ Binance นะคะ KuCoin นะคะ Gate Gate ไอ โอ นะคะ แล้วก็พวก โอ เค เอ็กซ์ อันนี้ อันนี้มันเป็นเหรียญที่เข้า Binance แล้ว เป็นเข้าแบบ อ่า World World Class แล้ว หรือว่าเข้าแบบ Mass แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มันก็สามารถซื้อง่ายขายคล่องนะคะ อันนี้ก็มีซื้อได้ตาม Exchange ต่างๆทั่วไปนะคะ แต่ใน Exchange ไทยยังไม่มีเนาะ ก็ ซื้อตามพวก Swap เอาก็ได้นะคะ Uniswap หรือว่า Pancake อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถ Swap ได้ อ่า โทษค่ะ ไม่ใช่ Uni เนาะ เป็น Sushi Swap นะคะ ก็สามารถเข้าไปซื้อขายกันได้นะคะ สำหรับเหรียญ GALA ของเรานะคะ ตัวสุดท้ายของเราในอาทิตย์นี้นะคะ เหรียญเจมเหรียญสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือเหรียญ CKB นะคะ อันนี้ครอบครัวของ Cryptohead ของเรานะคะ ก็มีถือกันมาแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเราถือกันมาตั้งแต่ราคายังไม่พุ่งกันขนาดนี้นะคะ ตอนปัจจุบันราคาในปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะคะ วันนี้ก็น้องก็บวกไปอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ มีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนะคะ มีราคามาอัปเดต มีกราฟมาอัปเดตไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันนะคะ ว่าน้อง CKB ของเรานะคะ ตัวเหรียญเจมของเราเนี่ยเป็นไปในทางที่นั่งไหนแล้ว มีอะไรอัปเดตบ้างนะคะ ก็อันนี้มีข่าวดีอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวตัวของ CKB เองนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ ก่อนนั้นเดี๋ยวเอ็มขอพาไปชมราคา แล้วก็พาไปชมกราฟก่อนนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ กราฟก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ถามว่าสวยไหม สวยนะคะ ถ้าเกิดใครได้ในส่วนของราคาด้านล่างตรงนี้เนาะ ก็คือเก็บมานะคะ เก็บตั้งแต่ต่ำๆ แล้วก็เราก็มาขายกันตอนสูงๆเนาะ ซื้อแดงขายเขียวกันนะคะ <laughs> เรามาทำให้เป็นกิจวัตรกันนะคะ ส่วนแต่ส่วนใหญ่แล้วครอบครัว Cryptohead ของเราค่ะ ถ้าอันไหนที่มันเป็นเหรียญเจมอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอะเราก็จะถือระยะยาวนะคะ เพราะว่าเหรียญเจมเนี่ยมันไม่ได้ปูดปาร์ตแบบอ่าเข้าวันนี้พรุ่งนี้พุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือพรุ่งนี้พุ่ง ยี่สิบ แต่บางเหรียญมันก็มีเหมือนกันอย่าง RACA อย่าง GALA อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ๆพุ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีเนาะ ส่วนอันนี้เขาก็ไปในตาม step ของเขานะคะ มีข่าวสารอะไร แล้วก็มีอะไรมาอัปเดต มันก็เป็นไปตามกลไกของราคานะคะ โอเค อันนี้เอ็มก็อัปเดตในส่วนของกราฟให้นะคะ แล้วก็ อ่ามาดูที่ Twitter นะคะ ว่าเขามีข่าวสารอะไรไหมนะคะ ในปัจจุบันตอนนี้ เขาก็มีการอัปเดตใน Twitter เรื่อยๆนะคะ มีอันนี้ก็จะเป็นของเรื่อง เอ็น เอฟ ที เนาะ ก็มีแจก มี random ไปให้นะคะ สำหรับคนที่ชนะนะ อันนี้ก็แจกไปแล้วเนาะ แจกไปแล้วไหม อ่า อ้าว ยังไม่แจกนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมนะคะ จบวันที่ สิบแปด นะคะ แปด November โอเค อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะคะ ก็คือว่า อ่า CKB ของเรานะคะ ได้ไป partner นะคะ กับ Super Rancher นะคะ อ่า อยู่บนโครงการของ Ghost Walken นะคะ บน Ethereum นะคะ อันนี้เดี๋ยวก็ยังจะพาไปดูข่าวที่ว่าของ CKB ของเรานะคะ ได้เปิดตัวโปรเจกต์ Blockchain นะคะ Mainnet Beta Layer ทู ให้นะคะ อ่า ขออนุญาตพาไปดูข่าวก่อนเนาะ นี่ตัวนี้เลย อ่ะเนี่ยค่ะเขาก็ตอนนี้นะคะของ Never ของเรานะคะ ก็มีการเปิดตัวโปรเจกต์นะคะ เกี่ยวกับ Layer สองเนาะเป็นบนเป็น DApp อ่าไม่ใช่โทษค่ะ เป็น Layer สองบน ไบอ่าบน Ethereum Blockchain นะคะ เพื่อสร้างเครือข่ายนะคะ แล้วก็สร้างขยายระบบพวก DApp หรือว่าอะไรต่างๆที่จะเอามาใช้บน Ethereum ได้นะคะ เพื่อเป็นการลดเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าแก๊ส ค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ก็คืออันเนี้ยเราสามารถ dev เขาบอกมานะคะ ก็คือตามข่าวเนี้ยก็คือเปิดใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็เปิดเปิดตัวเกี่ยวกับเขาเรียกในเรื่องของโครงการ Go Walken นะคะ ก็คือเป็น beta เป็นเป็นตัวโครงการ Layer สอง ที่สามารถใช้งานได้บน Ethereum ของ CKB ของเราแล้วนะคะ อันนี้เราก็ลองไปใช้ดูได้นะคะ เป็นการ bridge ข้ามกันหรือว่าระหว่าง Ethereum กับตัวต่างๆ แล้วก็ลองไปดูในเรื่องของค่าแก๊ส ค่า gas fee ค่าธรรมเนียมว่ามีการลดลงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปดูได้เนาะ อันนี้เขาก็ อัปเดตในส่วนของข่าวว่าได้มีการเปิดตัวแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ อันนี้เราก็ลองไปใช้งานของเขาได้นะคะ ตอนนี้ราคามันพอข่าวออกมาค่ะน้องราคาก็ตอบสนองกับข่าวทันทีนะคะ เพราะว่าวันนั้นนั่งดูอยู่ว่าราคามีการปรับตัวขึ้นให้เกิดจากอะไรนะคะ ก็โอเคเห็นข่าวนี้พอดีนะคะ ก็เลยมาอัปเดตกับเพื่อนๆกันนะคะ ว่า ข่าวสารมาจากอะไรบ้างนะคะ ก็ราคามาจากอะไรนะคะ ก็อันนี้เอ็มนำข่าวสารมาจาก Cointelegraph นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะในข่าวสารเต็มๆ หรือว่า ถ้าเกิดว่าเอ็มอ่านข่าวผิดพลาดหรือว่าอะไรยังไงคะ สามารถชี้แจงหรือบอกได้นะคะ ใต้ใต้คลิปได้เลยว่าเออโอเค หรือมีข่าวอัปเดตกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถนำลิงก์มาบอกกันได้นะคะ จะได้ช่วยๆกันเนาะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับสามเหรียญเจมที่จบไปแล้วนะคะ ก็จะมีเหรียญ Radio Caca หรือว่าน้องราคาของเรานะคะ แล้วก็ GALA นะคะ ส่วนเหรียญสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเหรียญ CKB นะคะ ก็สามเหรียญนี้นะคะ ถ้าอาทิตย์เนี้ยเอ็มไม่อัปเดตก็คงจะเป็นอะไรที่ตกเทรนนะคะ แล้วก็ตกข่าวสารมากๆเลย เพราะว่าสามเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ราคาแบบ moon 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 แล้ว moon อีก moon แล้ว moon เล่านะคะ ก็คือเหมือนราคาเนี่ยเขาตอบรับกับข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองดูราคากันดีๆ ก่อนจะเข้าก่อนจะออกนะคะ ก็ใครได้กำไรแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วยแล้วก็กับว่าที่นะคะเศรษฐีอนาคตเศรษฐีคริปโตเคอเรนซีทุกคนเลยนะคะ ก็ขออนุญาตยืมคำนี้จากช่องพี่บอลมาเนาะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเออมันเป็นคำอวยพรสำหรับนักเทรดคริปโตอย่างอย่างพวกเรานะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยเนาะก็ ในส่วนของข่าวสารนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เต็มอิ่มไม่จุใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูข่าวเต็มๆได้ที่ทวิตของเขานะคะ ในข่าวของ Cointelegraph นะคะ แล้วก็ CoinMarketCap อะไรเงี้ยค่ะ สามารถเข้าไปดูได้อย่างเต็มอิ่มได้ หมดจดเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเอ็มเอาข่าวที่มันกระชับแล้วก็รวดเร็วเข้ามาเพิ่มเติมให้แต่ละข่าวก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะระยะเวลาของคลิปมันจะยาวนานไปเนาะ บางทีก็โม้ไปบ้างอะไรบ้างนะคะ <laughs> ก็เลยยาวนานนิดนึงเนาะแต่ละคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเอ็มผิดพลาดประการใดหรือว่าใครนะคะอยากที่จะ บอกกล่าวหรือว่าอยากจะให้เราพัฒนาหรือเพิ่มเติมในส่วนไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะคะ ก็เอ็มมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนนะคะ อ่าเขาเรียกว่าอยากให้ทุกคนร่วมมือกันนะคะ ก็คือใครนะคะที่มีเหรียญหรือว่ามีโปรเจกต์ไหนนะคะ ที่ดูแล้วมันเป็นส่วนที่เราชอบด้วย แล้วก็หรือเป็นเหรียญที่มีอนาคตนะคะ อาจจะเป็นเหรียญเจมในอนาคตของคุณก็ได้ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อให้โค้ชนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนเลยนะคะ ได้ลองดูว่า เหรียญนี้เป็นยังไงบ้าง เหมาะแก่การเป็นเหรียญเจมไหม หรือว่าเอ้ยเหรียญนี้มีอนาคตไกลไหม อาจจะไม่ได้เป็นเหรียญเจม อาจจะเป็นเหรียญในราคา เหรียญที่ดีในอนาคตก็ได้นะคะ ไม่มีใครรู้เลยค่ะว่าเหรียญไหนจะเป็นยังไง แล้วก็ ทุกคนเหรียญเจมทุกๆเหรียญนะคะ โค้ชแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ ทำการบ้านมาอย่างหนัก ทำการบ้านมาอย่างดีนะคะ กว่าจะออกมาเป็นเหรียญเจมแต่ละเหรียญนะคะ ให้ทุกคนดูว่าเหรียญนี้โปรเจกต์ดีไหม เหรียญนี้ใครเป็น partner นะคะ เหรียญนี้ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่แบบไหน แตกต่างกันยังไง แล้วทำไมถึงได้เป็นเหรียญเจมนะคะ ก็ใครที่มีเวลาว่างนะคะ เอ็มอยากให้ลองไล่ลองดูคลิปวิดีโอของโค้ชแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่า ทีมงานทำงานกันหนักจริงๆนะคะ ว่ากว่าจะออกมาแต่ละเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้รับข่าวสารได้รับข้อมูลเทคนิคต่างๆของโค้ชแล้วก็ทีมงานไปได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นผลประโยชน์ของตัวของทุกคนเองเนาะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ เอ็มอัปเดตข่าวสารคร่าวๆในส่วนของราคานะคะ ในส่วนของข่าวสารแล้วก็ในส่วนของ Twitter ให้นะคะ ก็อาจจะไม่จุใจมากนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเข้าไปดูข่าวเต็มๆนะคะ ก็เข้าไปที่ Cointelegraph นะคะ หรือว่าเข้าไปใน Twitter ของเขานะคะ หรือว่า CoinMarketCap ค่ะ ก็ลองเข้าไปดูในส่วนของราคา ในส่วนของข่าวสารได้เลยนะคะ ก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่อยากจะให้เราที่อยากจะให้เอมนะคะ อัปเดตเพิ่มเติมหรือว่าเพิ่มในส่วนไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้ทันเหตุการณ์กันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I